กลับมาที่บ้านเราครับกับกีฬาเพาะกายรบพิเศษสมาร์ทแมนชิงถ้วยผู้บัญชาการทหารบก ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากนักเบ่งกล้ามร่วมชิงชัยกว่า 200 คนครับ พลโทณัฐวุฒิ นาคนคร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษเป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาเพาะกาย รบพิเศษสมาร์ทแมน Special Force Smartman 2023 ชิงถ้วยผู้บัญชาการทหารบก ระหว่างวันที่ 25-26 สิงหาคมที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ลพบุรี โดยเป็นความร่วมมือระหว่างหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษกับสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทย ต่อยอดมาจากการแข่งขันหนุ่มมาเท่เสน่ห์ทบและสมาร์ทแมนป่าหวาย สำหรับรายการนี้มีการแข่งขันรวม 16 รุ่นด้วยกัน อาทิ athletic physique ชายทั้งกำลังพลกองทัพไทย 4 เหล่าทัพและประชาชนทั่วไปเพาะกายชายประชาชนทั่วไปมี 2 รุ่นครับ ได้แก่รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 75 กิโลกรัม และรุ่นน้ำหนักเกิน 75 กิโลกรัม sport physique ประชาชนทั่วไปและเยาวชนชายอายุไม่เกิน 18 ปี รุ่นทั่วไป model physique เยาวชนหญิงอายุไม่เกิน 18 ปี รุ่นทั่วไปสวมใส่ชุด sport bra และ model physique หญิงประชาชนทั่วไปเป็นต้น โดยมีผู้สมัครเข้าร่วมการแข่งขันทั้งประเภทกำลังพลกองทัพไทย 4 เหล่าทัพและประชาชนทั่วไปทั้งชายหญิงรวมกว่า 200 คน สำหรับผู้ชนะการแข่งขันในแต่ละประเภทได้รับถ้วยรางวัลจากผู้บัญชาการทหารบกและเงินสนับสนุน 5,000 บาท ส่วนอันดับที่ 2 ได้รับถ้วยรางวัลจากผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษและเงินสนับสนุน 4,000 บาท